สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Zohan Channel นะครับ วันนี้อยู่ในเกม FIFA 21 นะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์การทายผลฟุตบอลนะครับ คู่นี้ก็คือเช็คนะครับ สาธารณรัฐเช็คพบกับทีมชาติอังกฤษนะครับ ที่เป็นที่นิยมชื่นชอบของในหมู่ของแฟนบอลชาวไทยนะครับ ซึ่งจะเตะกันในคืนวันอังคารเวลาตี 2นะครับ ซึ่งเป็นแมตช์ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ เป็นแมตช์ที่สำคัญสำหรับทั้งสองทีมนะครับสำหรับเช็คนะครับก็มีผู้เล่นกองหน้าที่โชว์ฟอร์มฮอตนะครับยิงอยู่คนเดียวนะครับ3ประตูสำหรับแพทริกชิก นะครับแล้วก็ทางฝั่งอังกฤษนะครับก็เป็นทีมที่ส่งผู้เล่นในแมตช์ล่าสุดนี้ครับเจอกับสกอตแลนด์ซึ่งเป็นผู้เล่นที่มีอายุ ค่าเฉลี่ยของอายุเนี่ยน้อยที่สุดด้วยนะครับอยู่ที่25 ปีนะครับประมาณ 25 ปีกว่าๆเท่านั้นเองนะครับซึ่งเป็นถือว่าเป็นสายเลือดใหม่ของทางอังกฤษนะครับ ก็ หลายๆอย่างยังต้องมีการปรับจูนกันเยอะอยู่พอสมควรนะครับสำหรับอังกฤษกับประสิทธิภาพ ของเขานะครับกับชื่อชั้น นะครับแล้วก็ทางเช็คเองก็สู้ไม่ถอยนะครับเป็นทีมที่น่าจับตามองอีกเช่นกันนะครับซึ่ง มีอยู่ตอนนี้4แต้มนะครับแล้วก็อังกฤษก็จะมี4แต้มเท่ากันนะครับแมตช์นี้ก็จะเป็นแมตช์ที่สำคัญสำหรับทั้ง2ทีมที่จะคว้าแชมป์กลุ่มนะครับถ้าใครชนะไปได้ นะครับหรือถ้าเสมอก็ ต้องมาว่ากันอีกทีนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันในสนามเลยครับว่าผลในนัดนี้จะออกเป็นเช่นไรนะครับ
Hello everyone, the weather forecast has promised us a very pleasant day for football, and that's exactly what we've got.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ สนามนะครับ สาธารณรัฐเช็ค พบกับอังกฤษ
I'm Derek Ray, and joining me for commentary is Lee Dixon,
นะครับ ทั้งสองทีมก็ เดินลงสู่สนามครับ
and getting ready for what should be potentially thrilling action here.
สำหรับ เช็คพบกับอังกฤษ ตอนนี้ก็เป็นรูปของธงชาติ
It's the Czech Republic against England.
สโมสรของทีม
Yeah, thanks, Derek.
เช็คนะครับ
I always get a buzz from being here.
ตรา
The players will feel the same, I'm sure.
ของ ทีมนะครับ
Fast start, always a good idea to impose yourself on the game straight from the off.
แฮร์รี่เคน ครับ จอร์แดนพิก ฟอร์ด คายวอลเกอร์นะครับของทางฝั่งอังกฤษก็จะเป็นที่คุ้นหูกันนะครับสำหรับชื่อของแต่ละคน จึงโลดแล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการยืนเคารพธงชาติของทางฝั่งเช็คนะครับ เบอร์15นี่ที่เห็นตัวสูงๆก็คือซูเช็คนะครับซึ่ง เล่นได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับ การเล่นให้กับเวสต์แฮมนะครับ จอร์ดอนซานโชครับ ในแมตช์ที่ผ่านมายังไม่ได้มีการลงสนามอย่างจริงจังสักเท่าไหร่นะครับสเตอร์ลิงก็ได้โอกาส เยอะนะครับแต่ว่ายัง ไม่สามารถที่จะเค้นฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาออกมาได้ นะครับนัดนี้
So the initial 11 for the home side.
นะครับ เช็คนะครับใช้แผนเป็น 4-2-3-1 ครับ
Pretty well balanced, this formation, Lee.
Yeah, it can be a 4-2-3-1
แผงหลัง 4 คนครับ
in the offensive mode, but it can also go back to a 4-5-1 when you're defending.
ที่ จะป้องกัน ประตู
The lone striker will be supported by the three just behind him, especially the Number 10 who will be given a free role.
นะครับสำหรับอังกฤษ กอง กลางตัวรุก3คนครับแล้วกองหน้าตัวเป้าครับ แพทริกชิคครับ ใส่ไปแล้ว3ประตูเป็นดาวซัลโวร่วมกับคริสเตียโนโรนัลโด ถ่ายภาพกันครับใน เสื้อสีแดงกางเกงสีน้ำเงินนะครับสำหรับทางฝั่งเช็ค ทางฝั่งอังกฤษนะครับเสื้อสีขาวกางเกงสีเข้มนะครับสีกรม
This is the lineup for the visitors today. Jordan Pickford is the keeper. Luke Shaw starts with Kyle Walker as fullbacks.
มาในแผน 4-3-3 ครับ
Raheem Sterling plays with Jadon Sancho out wide.
สำหรับ อังกฤษ
And the centerpiece of the attack today is Harry Kane.
ตามนี้เลยนะครับ อีกตัวจีนและหน้าเป้าตัวสูงใหญ่มีความ แข็งแกร่งนะครับ
And they kick off here.
เกมเริ่มครับสำหรับ คู่นี้เช็คเจอกับอังกฤษครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับมุมกล้องสักครู่ครับ ครับปรับมุมกล้องมาเสร็จครับเป็นบอลของทางฝั่งเช็คครับ
Brabec. And on the ball, Jan Borjil.
จันโบริวครับโอ้โหพักโอลูกนี้ครับดาริ ด้าได้ช่องแล้วจอดมาตรง
Can they forge ahead?
กลางครับไม่มี
Well, he put the cross into the right place, but no one able to finish it off.
ใครโอ้โห มาได้สวยครับแต่ว่าโอ้โหเล่นยากไปหน่อยครับสำหรับทางเช็ค
Shaw.
ลุกชอได้บอล
And Mount.
มาที่ เมสันเมาครับ หยอดมาตรงนี้ครับเป็นสเตอร์ลิงที่ไม่ถึงบอลแต่ว่า สกัดมาตรงนี้ติดแฮร์รี่เคนครับเป็นสเตอร์ลิงได้บอลอยู่ตรงกลางที่ดิแคนไลส์ครับ
Oh, he's given it away inexplicably. Kane.
เคนยังหลอกล่อตัวประกบ ครับแล้วก็จ่ายคืนมาที่ไลส์
Rice with it.
หลอกตัวประกบ
Lovely work to get past his man.
มาได้ครับด่านที่1ด่านที่2หมุนตัวแล้วยิง ลูกนี้ครับแต่ว่ามันเบาเกินไปและตรงตัวกับวาคลิกครับ
And that's a straightforward stop.
ทางเช็คเปิดมา ก็ยังไปติด ของทางฝั่ง
Harry Kane just gets better and better with each passing year.
อังกฤษ ครับ แฮร์รี่เคนวันนี้ ครับสวมเสื้อเบอร์
In what way do you expect Kane to contribute?
9 ครับเป็น Player to Watch ครับหรือ
Well, Derek, I never thought I'd say this statement
ผู้เล่นที่น่าจับตามองสำหรับใน เกมนี้ ครับ
anytime soon, that Harry Kane is the best
ในเกมทาย ผลของเราก็ทำไปหลายประตูทีเดียวครับ
centre forward in the world, and he is. He truly is.
ลูกนี้ซานโชล้ำหน้าครับ
And offside it had to be, crystal clear.
ชัดเจนครับ เช็คเปิดฟรีคิกครับเล่นยาวมาที่กลางสนามครับติดดิแคนไลส์แล้วเมสันเมาครับ
Foden.
มาที
It's a weighted pass.
่ ทางกาบขวาและซานโชล้ำ หน้าอีกแล้วครับเป็นครั้งที่2 ติดต่อกัน
Alas, he's made his move too early. Offside.
แหมตรงนี้ทางฝั่งเช็คก็ถือว่านี่ครับดันขึ้นสูงแล้วเช็คล้ำหน้าได้ดีครับสมกับเป็นชื่อทีมชาติเช็คครับ <laughs> เช็คล้ำหน้าได้ดีเหลือเกิน ครับจานโบริวครับเลนซันบ้างครับทีนี้ บาเบกเปิดยาวกลับมา
Schick.
ชิคครับ สูเช็ค
Tomáš Holeš.
โอ้โห
And the referee felt he had to blow the whistle.
ปะทะกันกับ ทาง เมสันเมาครับ เป็นลูกฟรีคิกของทางฝั่ง เช็คครับที่ได้เปิดลูกนี้ โยนไปตรงกลางเลยครับ
Jankto.
อย่างได้ที่เช็คครับแพทริกชิก หาช่องอยู่ครับแล้วก็ม้วนมาตรงนี้ครับ
And Patrick Schick now.
พยายามหาช่องแล้วยัดเข้ามาตรงกลางแต่ว่าติดครับแนวรับของทางอังกฤษยังทำได้ดี พิกฟอร์ดหาเพื่อนครับ ไหลมาที่วอลเกอร์ครับ
Walker. Phil Foden now.
ฟิลโฟเดน รับบทในแดนกลางวันนี้ครับ
Stones.
พยายามขึ้นทางขวาครับมาที่โฟเดนถึงตรงกลางแล้วโดนช้าครับโอ้โหแต่ยังได้อยู่ครับซานโช ตอกส้นมา
Walker.
กลับไปที่ซานโชอีกครั้งหนึ่งครับโดน
An authoritative challenge.
แหย่ลูกนี้ครับออกไปครับสำหรับโบเรลอ้าวแต่ว่าเป็นบอลของทางเช็คครับโอ้โหหยิบมาทุ่มเฉยเลย
Darida.
ดาริด้าพักบอลไม่อยู่ ครับ
Poor attempt at a pass, really.
เป็น ทางสโตนมาเก็บไว้ได้ในจังหวะที่2แล้วบอลลำเลียงขึ้นไปครับ สำหรับทางอังกฤษครับไปแล้วครับ
Oh, that's a fine pass.
ลูกนี้ ไม่ล้ำนะครับโอ้โหแล้วกระโดดตีลังกาเปิดมาที่แฮร์รี่เคนไม่ได้ครับโอ้
Now, what can they do from here?
โห
Well read to put an end to that attack.
ทางซันโชลูกนี้คิดเร็วทำเร็วแล้ว โอ้โห ยากไปหน่อยครับบอลอยู่ที่แฮร์รี่เคนครับ หยอดมาทางนี้ครับสเตอร์ลิงได้บอลอ้าวพักลงได้ครับหาประตูแล้วได้ช่องยิง
Oh, lovely ball. And thwarting his opponent in the nick of time.
ติดบล็อกครับ โอกาสของทางฝั่งอังกฤษ ของทางสเตอร์ลิงครับโอ้โห หวุดหวิดไปครับสำหรับทางเช็คครับ
Soucek. Well, possession ceded.
เอสันเมาส์ครับไปทางขวาเติมเลยครับแต่ว่าเป็นการดึงจังหวะไว้ก่อนครับ
Mount.
เมาส์ให้กับสเตอร์ลิงครับ
Running with the ball confidently.
มาทางซ้ายตรงนี้ครับเปิดจะติดครับโฮส ติด
Well, the last touch off the defender, so a corner coming up.
บล็อกไว้ ได้ครับแล้วก็เป็น นี่ครับเป็นการเล่นเวฟของทางฝั่งกองเชียร์นะครับโอ้โหไม่แบ่งสีแบ่งฝ่ายกันนะครับทั้งสนามเล่นกันโอ้ได้สวยงามครับ เป็นสีสันของกีฬาครับฟุตบอล ซานโชเปิดครับสเตอร์ลิงวิ่งมาใกล้ๆแต่ว่าเป็นการ
And firing it into the area.
เปิดยาวมาตรงนี้ครับ เจมส์กลับคืนมาแล้วโฟเดนไปทางขวาครับให้คายวอลเกอร์กระชากเข้ามา ใกล้ๆแล้วซัดเลยครับโอ้โห
It's there for him. And the goalkeeper, Lee, a picture of concentration.
วัสลิก ยังเซฟไว้ได้ครับ ปิดมุมไว้ได้ดีอยู่โอ้โห
Well, he had his eye on the ball, he waited for the striker, and then he smothered it.
ทางวอลเกอร์นี่กัด ลักไก่ยิงไปเลยครับ ลูกนี้โอ้โหไม่เปิดด้วย
It's really, really good goalkeeping.
โอ้โหลูกนี้ ยังทำได้ดีครับวัสลิก ของทางฝั่งเช็คครับ ก็จะเป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งของทางฝั่งอังกฤษครับโดยซานโช จอร์แดนซานโชครับ เปิดยาวๆไหมครับ โยนมาตรงกลาง
He's driven in the corner.
แฮร์รี่เคนบอลไม่ ถึง
Well, a chance here perhaps to invigorate their aerial targets.
แฟนบอลอังกฤษครับก็พยายามเอาใจช่วยครับอยากที่จะเป็นแชมป์ของกลุ่มครับ ลูกนี้เลนซัน ครับมาที่
And how about the short corner?
สเตอร์ลิงลาฮิมสเตอร์ลิงครับหาช่องแล้วมาที่คลายวอลเกอร์อีกครั้งหนึ่ง
Walker,
ยัดอีกแล้วครับโอ้โหคลายวอลเกอร์วันนี้
but it can't get through.
ยัดอย่างเดียวเลยครับ
Foden.
บอลอยู่ที่โฟเดน หาช่องอยู่โอ้แล้วโดนลูกนี้ครับฟาวแน่นอน
The referee spotted the infringement, and it will be a free kick in a position of genuine menace.
ครับเป็นระยะ อันตราย ของทางฝั่งอังกฤษ ครับ ฟรีคิกลูกนี้ครับแฮร์รี่เคนเอาบอลมาตั้งครับ เป็นระยะประมาณ20 หลาได้ครับจังหวะนี้ ถ้าเป็นเท้าขวานี่ก็อาจจะยิง โอ้โหยากหน่อยครับแต่ว่าโดยระยะก็พอมีลุ้นเลยครับ ยืนคนเดียวครับไม่มีตัวหลอก จังหวะนี้มาแล้วครับตัวหลอก แฮร์รี่เคนวิ่งเข้าไปแล้วข้ามหลอกครับเป็นอีกคนหนึ่งได้ซัดด้วย ซ้ายโหโดย
Well, that was close to free kick perfection, Lee.
เมสันเมาส์ครับ
Yeah, just didn't quite get enough dip on it, did he?
โอ้ โห
Over the wall, but just over the bar as well.
นี่ครับ อย่างว่าแหละครับมุมนี้มันต้องเป็นเท้าซ้ายครับแฮร์รี่เคนข้ามหลอกแล้วลูกนี้โด่งไปหน่อยครับสำหรับเมสันเมาส์ครับน่าเสียดายสำหรับอังกฤษครับ กาดค่อยๆจะแจ้งขึ้นมาทุกทีครับในการเล่นเกมรุกของทางฝั่งอังกฤษ ทางเช็คก็จะเน้นเป็นบอลโยนครับแต่ว่าอังกฤษก็จะดักได้ทุกครั้งทุกคราไปครับเมสันเมาส์ขึ้นมาลูกนี้ครับให้พักที่แคลรี่เคนออกทางขวา
Well, the visitors very much dictating the tempo over the last 15 minutes or so. They have set the tempo.
ซานโชครับแล้วบอลวนกลับมาตรงกลาง
They've used their possession to create chances. They just need the icing on the cake now.
ออก ขวาไปที่ คลายวอลเกอร์ครับวันนี้เกมทางขวานี่ดุดันจริงๆครับสำหรับอังกฤษ
Options in the centre.
จ่ายกลับขึ้นมา ที่เมสันเมาส์ครับโอ้โห
Just knocking it around, looking to carve out a chance.
เลี้ยงคล่องตัวครับไปที่เขตโทษแล้วล้มไปไม่มีอะไรครับโบริล
Soucek.
ไปให้ซูเชคครับเป็นบอลโต้ของทางฝั่งเช็คครับแต่ว่ายังไปไม่ได้ไกลครับโดนบล็อกไว้โดยเคนไลส์
Tomáš Holeš. And it's with Tomáš Soucek.
ดาริดาครับ
Schick.
ไปที่ชิคครับ อย่างกลับขึ้นมาดาริดาจ่ายเสีย
Darida. And the quality of pass needs to be a bit better.
ครับที่เคนไลส์ได้บอลแล้วส่งให้เมสันเมาส์ทางซ้ายมีราฮิมสเตอร์ลิงส่งเร็วๆให้กับแฮร์รี่เคนเล่นกันอยู่2คนสเตอร์ลิง ครับ
Definitely look as though they want to make this move count.
อีกครั้ง หนึ่งไปที่เคนครับพยายามเล่นกันอยู่2คนแล้วกลับมาก่อนดีกว่าครับเป็นไลส์ครับที่ได้บอล
Declan Rice. Sterling.
สเตอร์ลิงพยายามหาช่องอยู่ครับแล้วก็
Very comfortable when in possession.
แฮร์รี่เคนยัดเข้ากลางครับมีเมสันเมาส์อยู่คนเดียวครับเพื่อนโอ้โหแล้วหาช่องจนได้แล้วเป็นลูกชอครับซัดด้วยขวาลูกนี้
Wide of the target, and he's going to be disappointed.
มันปิ้นหลังเท้า โอ้โหมันไม่โค้งครับ
Disappointed. Wow, it's a shocker. He should be doing a lot, lot better than that.
มาจากไหนครับเนี่ยลูกชอ โอ้โห ถ้าเป็นคนที่ถนัดเท้าขวานี่น่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับแต่ว่าก็เป็นความพยายามที่ดีแล้วครับสำหรับเกมรุกของทางอังกฤษครับ วันนี้ถือว่าเป็นการทำเกมรุกที่ค่อนข้างหลากหลายครับบอลขึ้นทางขวาดุดันแต่ว่าจังหวะนี้มาจบทางด้านฝั่งซ้ายกันบ้างครับ เอาครับบุกต่อครับสำหรับอังกฤษครับ ลีลาหลอกล่ออยู่ครับสำหรับทางฝั่งสเตอร์ลิงให้กับชอไป
Shaw.
ยัดเข้ากลับมาที่แฮร์รี่ เคน
Now Harry Kane.
พยายามหาเพื่อน ครับเมสันเมาส์ลากมาดื้อๆแล้วบอลตรงนี้
Still passing it around with authority.
เป็นชานโชยิงไปติดตัวครับแล้วยังได้บอลครับอังกฤษเมสันเมาส์
Must be. Still possibilities. And they could face difficulties here.
ยิงติดบล็อกอีกครับ
And able to close down the shot.
รีบแงะออกมาก่อนครับสำหรับเช็คดาริด้าส่งให้กับโฮส
Well, they've simply got to play better.
ยังหาเพื่อนอยู่ครับ
They can't keep conceding chances at the back.
โอ้โหอังกฤษ กลับ หลังไปกองกัน เต็มแล้วครับลูกนี้เปิด
They've dodged another one.
ยาวมาครับได้ไหม
The crowd are letting them know about it as well, urging them on to try and improve themselves.
ไม่ได้ครับบอล ออกข้าง ไปครับ โอ้ชุดใหญ่ของทางฝั่งอังกฤษครับ
Walker.
เดือดจริงๆครับทั้ง
Phil Foden now.
เกมรุก ฝั่งซ้ายฝั่งขวาวันนี้แต่ยังไม่มีประตูเอาแล้ว ซานโช ลูกนี้ ไปพลาดทำบอลไต่หลังออกไปเลยครับ
And on the ball, Jan Borgil.
ยานโบริ
And the electronic board delivers the news.
ลครับ ให้กับซูเชกแต่ว่า
2 minutes of stoppage time.
เสียบอลไปอีกแล้วครับนี่คือปัญหาของทางฝั่งเช็คครับ ที่จะต้องแก้
Kane.
ให้ได้ในครึ่งหลังนะครับ
Sterling has it.
ทางฝั่งอังกฤษก็มีปัญหาในเรื่องความเด็ดขาดเฉียบคมครับโอกาสนี้เยอะแล้วแต่ว่าเ
Shaw. Mount.
ปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ครับ
Harry Kane.
หมดเวลาครึ่งแรกครับ
Well, the managers will now deliver their half-time team talks.
ก็เสมอกันไปอยู่ที่ 0-0ครับเดี๋ยวเราลองมา ดูสถิติครึ่งแรก
We're at the end of 45 minutes in this game.
กันบ้างครับว่า มีอะไร เท่าไหร่กันบ้างครับโอ้โหนี่ครับสถิติครับการครองบอลอังกฤษ 70% ต่อ 30% เลยครับแล้วก็โอกาสยิงท่วมท้นครับ8ลูกนะครับเข้ากรอบไปถึง5ลูกนะครับแต่ว่ายังเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้นี่คือปัญหาสำคัญที่เซาเกตจะต้อง เร่งแก้นะครับในครึ่งหลังส่วนทางเช็คนี่ก็บอลยาวของเขานี่ยังทำอะไรไม่ได้ครับโดนอังกฤษดักกินหมด นะครับและการโต้กลับที่ยังไม่รวดเร็วเพียงพอนะครับก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้นะครับครึ่งหลังทั้งสองทีมจะต้องแก้เกมกลับมานะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าผลจะเป็นอย่างไรครับในครึ่งเวลาหลัง
The two teams have switched around
แฮร์รี่เคนเคลียร์ครับให้กับโฟ เดน
and are ready now for the second half.
ดีแคนไลส์ อยู่ตรงกลางครับ โยนมาลูกนี้ครับแมนแมนกับซานโชครับแล้วหลอกล่ออยู่ตรงนี้ครับพยายามจะเอาชนะตัวประกบซึ่งหลายๆครั้งก็ทำได้ดีครับ
Effective looking pass. And can they exploit the space out wide? Foden.
สำหรับตัวรุกของทางอังกฤษ
And dispossessed.
ลูกนี้พอชมปุ๊บก็เสียไปเลยครับ <laughs> ดาริด้าครับกัปตันทีม
Polish.
โฮเลสนะครับโฮเลสนะครับ
Schick.
ทางฝั่ง ผู้พาก
Well, that's a super ball over the top.
ออกเสียงว่าโฮเลสลูกนี้เป็นล้ำหน้าครับ
Alas, he's made his move too early.
ของมาโซปุส
Offside.
ล้ำหน้าชัดเจนครับเป็นการ เช็คล้ำหน้าของทางฝั่งอังกฤษบ้างครับ นาทีที่49ครับ ต้นเกมครึ่งแรกครับต้องดูว่า ฝั่งเช็คนะครับจะทำอย่างไรครับในจังหวะนี้ หยอดมาตรงกลาง
Schick.
ชิกมงกลับครับ
Well, they're sitting ever deeper.
ไปที่ทางขวาครับมาโซปุสครับ
Darida.
ไปกับดาริด้าโฮเลส หยอดมาตรงกลางครับแต่ว่าไม่มีใครนะครับคาร์วอลเกอร์ก็ได้บอลครับ
Well, the pass not finding its target.
ฟิลโฟเดน กลับคืนหลังก่อนครับ
Kane.
แฮร์รี่เคนครับหยอดมาตรงนี้โอ้โหไกลๆนะครับสเตอร์ลิงควบไปครับแล้วถึงไหมถึง
And Sterling has it.
บอลครับโอ้โหแล้วไปทำบอล
So after that, a goal kick it'll be.
ออก โอ้โหวันนี้น่าเสียดายครับ วิ่งได้เร็วนะครับและทันบอลแต่ว่า จังหวะสุดท้ายทำออกไปครับ วัสลิกครับ จะเปิดขึ้นมา บอลมาถึงโอ้โหไควอลเกอร์ดักกินได้อีกแล้วครับของทางฝั่งอังกฤษนี่ลูกกลางอากาศ
Foden.
ทำได้ดีเยี่ยมครับดักได้หมดในแดนกลาง
Stones. Walker now.
แฮร์ รี่เคน
Harry Kane. Kane.
เคนครับไปที่ไลส์ครับ
Moving the ball effectively, looking for the right moment.
ทาง ซ้ายเติมไปเมสันเมาแต่ว่าไม่เปิดครับโอ้โหหลอกมาตรงนี้ครับเลี้ยงมาดื้อๆเลยแล้วออกไปที่เมสันเมาครับตอนนี้เลี้ยงจี้ เข้ามาเลี้ยงจี้เข้ามาครับออกข้างก่อนครับสเตอร์ลิงเสียบอล
Well, he keeps going.
สู่เช็คครับขึ้นหน้าไปครับทางฝั่งเช็คก็ค่อยๆลำเลียงบอลเพิ่มเร่งจังหวะตัวเองขึ้นมาครับดาริด้าออกทางกราบซ้ายแล้วโยนแบบเร็วๆเลยครับจานโต้ครับ
Masopust.
จาน โต้
Cleared away.
<laughs> มาที่
Half an hour remaining then.
เสียบอลแล้วครับตอนนี้เป็นซานโชครับ
Jadon Sancho. Walker.
ไหลกลับมาก่อนครับ
Jadon Sancho.
ซานโชเล่นกับทาง วอลเกอร์ครับ
Walker now.
ขายวอลเกอร์พยายามหาช่อง อยู่ครับแล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆโฟเดนครับ
They need to get tighter. Foden.
เข้า กลางให้กับไลส์
Rice with it.
ซานโชได้บอลแล้วพิงบอลมาจังหวะนี้มีโอกาสแล้วครับแล้วไหลหูไม่ยิงเองครับ
Sancho. Sancho! A chance to nudge in front.
เลือกที่จะไหลให้กับ
Corner kick here.
เพื่อนที่อยู่ตรงกลางครับเพื่อที่จะเอาชัวร์ โอ้เพราะว่าเห็นว่ามี2คนมาประกบ ติดกับตัวเองแล้วนะครับก็จะเลือกที่จะไหลเผื่อว่าจะลอดขาลอดอะไรไปบ้างนะครับแต่ว่ามันยังติดอยู่ครับเช็คลูกนี้ก็ลอดตัวไปครับ
Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change.
มีการเปลี่ยน ตัวครับเมสันเมาส์ออกครับแล้วเป็น จอร์แดนแฮนเดอร์สันครับ กองกลางจากลิเวอร์พูลครับมาคุมเกมในแดนกลางให้แน่นขึ้นครับ ซานโชเปิด
And firing it into the area.
มาตรงกลาง
Punched away.
วาชลิกปัดออกมาไม่พ้น ขีดอันตรายแต่ว่า
He's had to go for it.
ตรงนี้คู ฟาวยังทำได้ดีอยู่ครับ
Wins the ball.
สูเช็คครับ เล่นกับคูฟาวแล้ว
Well, they've won possession back.
เสียบอลอีก
What can they do from here?
แล้วครับทางฝั่งเช็คยังแก้ไม่ตกจริงๆครับในเรื่องของการจ่ายบอลตรง นี้แฮร์รี่เคนได้บอลครับแล้วจะ
Oh, a nice looking pass.
ทำอย่างไรครับมีโอกาสที่จะซัดแต่ว่าคืนมาตรงกลางเป็นโฟเดนครับไม่
And he's through. Foden.
ยิงกันสักทีครับอังกฤษในครึ่งหลัง
Good tackle. Well, an easy one to cut out, really.
กะ ว่าจะเอาชัวร์ อะไรจะขนาดนั้นครับโอ้โห
Good pass. Foden.
จักรยานอากาศโดยซันโชครับ โฟเดน
Kane.
เชื่อมกับเคน เสียบอลแต่ว่ายังได้อยู่ครับพิง อยู่
Good use of the ball, but can they trouble the defence?
แล้ว เคนเล่นกับโฟเดนตรงนี้พยายามหาช่องครับแล้ว เป็นโฮเลสครับที่จ่ายมาได้ตรงนี้ครับชิกขึ้นหน้าไปก็โดน
And he's taken it away.
ดักครับดีแคนไล
We're now inside the final 20 minutes of the game.
ส์ แฮนเดอร์สันให้กับสเตอร์ลิง สเตอร์ลิงพยายามเลี้ยงจี้ครับแต่ ว่ายังติดครับ
An effective challenge.
ชิกได้บอลไปออกทางขวาครับ
Darida.
ดาริดาได้บอล ติดครับโอ้โหจ่ายไม่เคยผ่านเลยครับสำหรับทีมชาติเช็ค
And given away.
ตรงนี้โยนมาแรงไปครับสำหรับ อังกฤษ
Over the byline, hence a goal kick.
นาทีที่ 74 นะครับ ยังเป็น 0-0 ครับ
And the substitution will occur now.
ถ้าจบอย่างนี้ก็แบ่งคนละ1แต้มฮะ โอเลสออกครับในจังหวะนี้นะครับ แล้วก็เป็นคาวนะครับลงมาแทน
Darida.
ดาริดาเสียบอลอีกแล้วครับ เป็น ทางฝั่งสเตอร์ลิง
Able to keep the ball.
ที่คลองบอลอยู่แล้วจ่ายโอ้โหตรงกลางเลย จ่ายแบบยากๆนะ
Henderson.
แอนเดอร์สันครับจับบอลครั้ง ที่ 2ให้แฮร์รี่เคนส่งต่อมาที่โฟเดน
Now Harry Kane. Foden.
โฟเดน เชื่อมกับเคน
Kane. Phil Foden now.
เล่นกันอยู่ 2 คนครับ แล้วพยายามหาช่องอยู่ครับจ่ายลูกนี้ก็ติดครับแล้ว ก็ดักได้โดยบราเบกครับ
Possession changing hands.
โยนลูกนี้มาไม่ดีครับถึงสเตอร์ลิงจักรยานอากาศมาให้แต่ว่าไม่ดีครับเป็นทางเช็คตัดบอลได้
Kral. Vladimir Coufal.
คูฟาวครับ โยนมาอย่าง นี้สวยๆเลยครับสำหรับเช็ค
Oh, lovely ball. Can they forge ahead?
ครับมาโซปุสไหลเข้า กลางติดสโตน
Really vital interception here.
ส์ โอ้โห ตรงนี้สโตนก็ยังยืนตำแหน่งได้ดีอยู่ครับดักบอลไว้ได้ มิงส์ครับให้กับแฮนเดอร์
Henderson.
สัน
And here is Mings.
ไหลโหลูกนี้
Splendid tackle and a throw-in coming up.
<laughs> สกัด ไว้ได้ ครับทางเช็ค
Well, they've decided to make a change.
เชฟ ชิก เชฟซิกไม่แน่ใจชื่ออะไรฮะ เบอร์7ครับเข้ามาแทน บอลทุ่มของอังกฤษครับมาตรงกลาง
Foden.
เชฟซิก
Now Harry Kane.
เข้ามาแทนของทางฝั่ง
Declan Rice. Only 5 minutes left for play and tension galore with the teams locked together.
ใครครับไม่แน่ใจ <laughs> โอ เคมาดูบอลกันนะครับ แฮนเดอร์สัน ตรงนี้ครับโยนมาตรงกลางตรงนี้แฮ ร์รี่เคนได้ซัดแต่ว่าไม่
Must take the lead here.
ได้ครับเป็น
Well, if only he had timed his run slightly better.
เซฟของทางฝั่งวัสลิกอีกแล้วครับของทางฝั่งเช็คนี่เหนียวจริงๆครับแต่ว่าลูกนี้ก็
Offside.
เป็นล้ำหน้าไปด้วยครับ เช็คล้ำหน้าได้ดีอีกแล้วครับลูกนี้
Now they're going to alter things. Here's the substitution.
เปลี่ยนตัวอีกครั้งครับ บูกาโยซาก้าครับลงมาแทนลาฮิมสเตอร์ลิงในนาทีที่ 85 ครับดูสิว่า 5 นาทีต่อจากนี้จะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนครับกับการเปลี่ยนตัวตรงนี้ครับ
Poor touch, and they no longer have custody of the ball.
โอเดนได้บอลแฮนเดอร์สันสาก้าเติมครับแต่ว่าโอ้โหไม่จ่ายครับต้องทางฝั่งเคนดึง
Declan Rice.
ชาไว้ก่อนครับ
Well, when you sit off like this, you invite pressure.
มาตรงกลางฟิลโฟเดนโยนมาทางนี้ครับซานโชได้บอลแล้วจะหลุดไหมครับมาตรงกลางเป็นแฮไม่ใช่ครับแฮนเดอร์สัน
Jadon Sancho. And now Henderson.
ฉวยโอกาสกับตัวยิงครับแต่ว่าบอลมันเบามากครับ
And the keeper able to hold on to it.
วัสลิกก็ เซฟไว้ได้สบายครับบอลโด่งมาตรงนี้ครับ
Petr Shevchik.
เจฟชิกครับ โยนมาทางซ้ายครับแม่นทีเดียวครับแต่ว่าบอลแหลงไปนิดนึงครับ ทดเวลา2นาทีครับเป็นทางฝั่งคายวอลเกอร์ที่จะทุ่มเข้ามา ครับอังกฤษถ้าอยากชนะจะต้องเร่ง
Walker now. Jadon Sancho.
เครื่องกว่านี้ครับ โอเดน เกมมัน drop ไปครับหลังจากครึ่งแรกนี่อัดใส่เต็มสูบครับแต่ว่าครึ่งหลังนี่เหมือน ผ่อนไปเยอะเลยครับ
Harry Kane.
โดนดักได้ครับ แฮร์รี่เคน
Well, no luck keeping possession.
หมดเวลาครับ
And that is it for the 90 minutes.
90 นาทีนะครับทำอะไรกัน ไม่ได้ก็เป็นทั้งฝั่งเช็คกับอังกฤษนะครับเสมอไป0-0นะครับก็แบ่งไปคนละ1แต้มนะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็คือจบที่5คะแนนเท่ากันนะครับแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียไม่แน่ใจนะครับว่าทีมไหนจะเป็นอันดับ1นะครับอาจจะเป็นเช็คนะครับเพราะว่า
Level pegging here.
เหมือนจะยิงไป
And they kick off here.
เยอะกว่านะครับ โอเคครับสำหรับแมตช์ใน ครั้งนี้นะครับก็จบ ไปที่ 0-0 เนาะเดี๋ยวมาดูกันที่
It's there for him. And the goalkeeper, Lee, a picture of concentration.
ไฮไลท์ครับ โอ้โหนี่ครับ
Well, he had his eye on the ball, he waited for the striker, and then he swung.
ไคลวอล เกอร์ครับยิง ตรงนี้ไปติดผู้รักษาประตูครับ ตรงนี้แฮร์รี่เคน คามหลอกฟรีคิกครับแล้วให้เมสันเมาส์ครับ โอ้ โห
Well, that was close to free kick perfection, Lee.
ยิงฟรีคิกนี่กระโดดลอย ทั้งตัวเลยครับแล้วบอลมันสูง
Yeah, just didn't quite get enough dip on it, did he?
เกินไป ครับ
Over the wall, but just over the bar as well.
ตรงนี้นะครับเรามีไฮไลท์ให้ดูแค่2จังหวะนะครับ สถิติหลังเกมนะครับก็ยังคล้ายๆกับครึ่งแรกนะครับครึ่งหลังนี่อังกฤษมีโอกาสยิงเพิ่มมาแค่ลูกเดียวนะครับก็ ไม่สามารถทำอะไรได้ครับหนักไปทาง บุกกดดันนะครับแล้วก็ ทางฝั่งเช็คก็แทบจะ ส่งบอลกันไม่ตรงเลยครับเสียบอลอยู่ตลอดนะครับทางฝั่ง อังกฤษนี่ก็ โอกาสการเจาะนะครับมีหลายจังหวะที่ยิงได้แต่เลือกที่จะเปิดหรือว่าดึงจังหวะก็ทำให้จังหวะมันเสียไปหมดครับในจังหวะสุดท้ายนะครับ ผลออกมาเป็น0-0นะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่าของจริงนะครับจะเป็นยังไงถ้า อยากลองทายผลนะครับลองพิมพ์คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ